Come on, baby, don't you wanna go? Sweet home Chicago.
อ่า
ความรู้สึกลึกๆที่มันยากเกินอธิบาย Well, she's walking through the clouds. Circus miles running wild. Butterflies, zebras, and the moonbeams. Oh, fairy tale. And riding with the wind.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันแล้วนะครับ วันนี้เรามีแขกสุดพิเศษจริงๆนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณ Puwadon Weerasatien นะครับ หรือว่าพี่ Mint Yamin นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีโหเรียกเรียกจะชื่อเต็มเลยนะ
สวัสดีครับ ชื่อเต็มครับ <laughs> ก็เอ่อพอดีพี่มิ้นแวะผ่านมาที่ขอนแก่นนะครับ
ครับ
แล้วก็เลยไปที่อุดร วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาอัดสอนทุกสุขที่อุดรนะครับ ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับพี่มิ้นช่วงโควิด
ก็เหมือนกันทุกคนเหมือนกันทุกคนเงียบแล้วไม่มีอะไรจะทำแล้วก็แบบรู้นักดนตรีรู้อยู่แล้วก็ถึงเวลาก็ต้องต้องหยุด
<laughs> ครับครับ ครับ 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 ครับ
เวลานั้นต้องหยุดแล้วก็หาอะไรทำไปเรื่อยเปื่อย
ครับ
ผมก็พอดีที่บ้านมีแม่ขายของอะไรแล้วก็ช่วยแม่ขายของอะไรไปเรื่อยดีดีกว่าให้ตัวเองอยู่ว่างๆ
ครับอืมอืมอืม ครับ
ก็ซ้อมกีตาร์บ้างอะไรบ้างตามเรื่อง
ครับ โอ้อย่างนี้ขนาดขนาดเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงนะครับอย่างงานนี้
โหทุกคน
ทุกคนใช่ไหมครับ
เออทุกคนหมดอ่ะ
ครับครับ
ทุกวงอ่ะ
ครับ
ดังๆเป็นหมดทั้งฝรั่งทั้งเราเป็นเหมือนกันหมด
ครับ อืมอืมก็ถือว่าเป็นนักดนตรีในช่วงยุคโควิดนะครับนานๆทีจะเจอ
ร้อยปี
<laughs> ใช่ครับ
เรามาอยู่ในช่วงพอดี
ถือถือว่าเป็นช่วงประวัติศาสตร์จริงๆนะครับใช่เกิดมาร้อยวันพันปีไม่เคยหยุดสงกรานต์นะครับ
ใช่ใช่
<laughs> สงกรานต์นี่ได้เลื่อนออกไปเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยจริงๆนะครับ
ครับ
โอเควันนี้เราจะรู้จักพี่มิ้น เอ่อในฐานะที่เป็นมือกีตาร์บลูส์ซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเขาจะเรียกว่าอะไร heavy blues ใช่ไหมครับ
เออก็ก็ก็คนก็เรียกแบบนั้นนะแต่ว่าก็ก็ก็
อืมอืม
ส่วนตัวผมก็ จะบอกว่าไงดีอ่ะผมจะ ผมก็เป็นแบบที่ที่ที่คนเห็นกันแล้วก็
ครับ
ถ้าคือถ้าจะเรียกผมแบบไหนก็แล้วแต่ความเข้าใจ
อืม
แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้ยึดติดว่าผมจะต้องเป็น
ครับ
Heavy Blues หรือว่าเป็นมือกีตาร์บลูส์หรือว่าอะไรผมก็ผมก็ทำในสิ่งที่ผม
ครับ ครับ
ผมคิดว่าเอออันเนี้ยคือ character ผม
อืม
คือคือความสุขของผมที่ผมได้
ครับ
ได้
ครับ
ใส่ความเป็นตัวเองลงไปในบทเพลงอะไรอย่างนี้
ครับครับคือจริงๆพี่ต้องบอกว่าพี่มินไม่ได้เล่นบลูส์อย่างเดียว
อือฮึ
ครับจริงๆเล่นได้หลากหลายมากแต่ว่าส่วนในภาพลักษณ์ที่มองออกมามักจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากลิ่นอายของบลูส์จะผสมอยู่ในงานเพลงของพี่มินเยอะมากนะครับพี่มินเอ่อมีมีกี่อัลบั้มครับสามหรือเปล่าครับ
อือฮึ ใช่ครับใช่ สามครับ
ใช่ไหมครับ
ก็มีอัลบั้มแรกเลยสมัยวงเก่าสมัยนู้นแล้วก็ที่ทำอ๋อสี่ถ้างั้นสี่อ่ามีสี่มีค่ายหนึ่ง
อืมครับ สี่อ๋อ
ก่อนที่จะมาอยู่กับ Great Odyssey ที่อยู่กับ
ครับ
Jack Sound System
อ่าครับ
อยู่กับกับ Great Odyssey ในสองอัลบั้ม
ครับ
อยู่กับก่อนหน้านั้นมีสองอัลบั้ม
ครับอืม เราพูดถึงการทำเพลงดีกว่าของพี่มิ้นพี่มิ้นมีเพลงที่แต่งไว้เก็บเยอะมาก
อืม ก็ตอนตอนนั้นอาจจะเยอะแต่ว่าตอนนี้อาจจะน้อยลงไปนิดนึงแต่ก็มีเขียนไว้บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้เอาออกมา
อืม ครับ ครับ เราเวลาเราทำเพลงเราสนใจไหมครับว่าใครจะฟังเราบ้าง
คือ ถ้าด้วยความที่ที่ที่เป็นตัวผมเนี่ยผมต้องอาจจะต้องแคร์ความความรู้สึกของคนฟังบ้างแต่ว่าถ้าสมัยก่อนเนี่ยผมไม่แคร์ไง
อืม อืม ครับ
ผมไม่สนว่าใครจะฟังหรือไม่ฟังผมผมก็
อืมอืม
คือแบบ จะเอาอย่างเงี้ย
ครับ
จะเล่นอย่างเงี้ยจะจะเขียนเนื้อแบบเนี้ย
ครับ อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็เหมือนเราโตขึ้นอ่ะ
ครับ ครับ
เราก็มองในเรื่องของเหตุผลอ่ะ
อืมอืม
ว่าเออถ้าเราเราพูดในเหตุเนี่ยแล้วคือ แล้วผลมันจะเป็นยังไง
ครับ
คนเขาจะมองกันแบบไหนอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้แคร์ว่าเขาจะเขาจะเขาจะมองเราแบบว่าผิดหรือถูกหรือว่าอะไรนะเพียงแต่ว่าการที่เราจะสื่อสารอะไรกับกับกับคนทั่วไปเนี่ยมันอาจจะต้องให้เขาได้ส่วนหนึ่งได้ได้ได้เข้าใจเราบ้างแต่ส่วนที่ไม่เข้าใจเราไม่ได้สนไง
อืม ครับ ครับ อ่า
แต่คนที่ที่เขาเข้าใจเราแล้วที่เขาเขาตามเรามาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
ครับครับ
เราอาจจะต้องเพิ่มความเข้าใจให้เขาเพิ่มเข้าอีกแบบอีกไหม
ครับอืมอืม
ให้เขาได้ได้ ได้เคลียร์กว่านี้อีกไหมหมายถึงว่าเอ้ย
อืมอืม
ในไม่ใช่มุมหนึ่งที่เราเป็นนะมันมีอีกอีกหลายๆแบบที่เราเป็น
หลายแบบครับ ก็คราวนี้ลงมาในตัวงานเพลงบ้างอย่างเงี้ย เวลาพี่มิ้นเขียนเพลง บางคนก็จะนึกลายกีตาร์มาก่อนบางคนก็ทำนองมาก่อน
อืมอืมอืม อืม
พี่ของพี่มิ้นเป็นลักษณะแบบไหนครับ
ของผมส่วนใหญ่จะมาพร้อมๆกัน
อืม
ผมก็จะนึกเมโลดี้แล้วก็เล่นไปด้วยแล้วก็นึกเนื้อเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็มีบางเพลงที่ที่เขียนไว้
ครับ ครับ
แล้วเขียนเลยอ่ะเขียนก่อนบางทีเขียนก่อนนอนเงี้ยอย่างเพลงไม่เจ้าชู้กับเพลงรองเท้ากับเธอเงี้ย
ครับ อืม ครับ อา
ผมจะนอนแล้วผมก็เขียนทิ้งไว้
ครับ
แล้วก็ตื่นมาก็มานั่งเล่น
ครับอืม
ก็คือนึกอะไรอยู่ในหัวไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็แต่ผมไม่ค่อยผมไม่เคยทำเพลงกับเครื่องคอมพิวเตอร์อะไรเลยนะ
อา
ไม่เคยไม่เคยเลยส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยนั่งเล่นกีตาร์ไปแล้วอัดใส่แต่ก่อนมันมันเป็นซาวบาร์
ครับ อา สาวเบาครับ
เออผมก็อัดใส่เทปไว้ก่อน
<chuckles> ครับ อา
อะไรประมาณเนี้ย
ครับ เดี๋ยวนี้สบายก็อัดใส่มือถือได้เลยนะครับ
อะไรแบบ
อืม
ดีสะดวกดี
ทีนี้ลองมาดูวิธีการเล่นกีตาร์บ้างนะครับ วิธีการเล่นกีตาร์ของพี่ Mint เนี่ย จริง ๆ จริง ๆ ก็เล่นอิเล็กทริกเสียเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับกับ band หรือว่าพอ
ผมผมมาเริ่มต้นมาจากกีตาร์อะคูสติก
ๆ กัน อืม
เริ่มต้นเลยตั้งแม้กระทั่งตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยนะ
ครับ
ก็อะคูสติกมาก่อนเลย
มาก่อนเลย อ๋อ แล้วก็ไปเล่นวงก็เปลี่ยนตามสถานการณ์บ้าง
ใช่ใช่
อะไรอย่างงี้นะครับ อืม พี่ Mint ใช้ pick เล่นไหมครับ เวลาเล่นอะ
มีมีบ้างบางเพลงบางเพลงอ่าถ้าว่าบางเพลงก็จะใช้
กีตาร์อะคูสติกใช่ไหมครับ?
pick บางเพลงก็จะใช้ใช้นิ้วธรรมดา
อา ครับ ครับ อย่างถ้าเป็นเพลงบลูส์อะครับ
เพลงบลูส์มันก็
เพลง เพลงบลูส์
ที่ที่เล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผมก็จะใช้นิ้วเป็นส่วนใหญ่
อืม อืม ครับ อา ครับ ลักษณะจะเล่นแบบ ส เหมือนกับพี่ Mint จะโซโลไปด้วยเวลาร้อง อะไรอย่างเงี้ย แบบโซโลไปด้วย คลอไปด้วย เหมือน เหมือนไม่ทิ้ง ทั้งคอร์ด แล้วก็ แล้วก็ lick อะไรบางอย่างใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ใช่คือมันมันมันทำจนมันมันมันเคยชินไปแล้วไง
อือ ๆ
คือถ้าจะให้ผมไปบอกว่าเฮ้ยนี่ตรงนี้ทำยังไงอะไรเงี้ย
อา ๆ
ผมก็มันอาจจะอธิบายยากเพราะว่าผมผมทำจนคือผมเวลาผมเล่นน่ะผมจะรู้สึกว่า
<chuckles>
อันเนี้ย protect ตัวผม
อืม
วิธีการแบบเนี้ย
อ๋อ
เออมันมันคนเรามันจะมีวิธีการ protect ตัวเองคนละแบบอ่ะบางคนก็
ครับ แบบ Play safe <chuckles> อะไรของตัวเองใช่ไหมครับ?
จะตีคอร์ดอย่างเดียวใช่ใช่แต่ว่าผมสมมติผมเล่น
ครับ อืม
The Melody so borrow queen in music ผมก็จะเล่นอะไรของผมไปด้วยแบบคือมันให้มันให้
อา ๆๆ
ผมอาจจะจะจะเรียกว่ามันเป็นเรื่องของของช่องว่างที่ผมต้องเติมเข้าไป
ครับ อืม
เพื่อเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าเออมันไม่มันไม่โล่งมันไม่อะไรอย่างนี้นะ
ไม่โล่งเกินไป
แต่บางคนก็ก็จะไม่ไม่เขาก็เล่นของเขาธรรมดาไปเขาก็อาจจะสะดวกของเขาแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ผมจะชอบแบบ
ครับ อา ชอบแบบนี้
ทะลึ่งทะลึ่งซนๆอะไรของผมไปเรื่อย
เออๆ มันได้ ได้แรงบันดาลใจมาจากใครไหมครับ ลักษณะเล่นแบบนี้
โอ้มัน มันเยอะ
เยอะ
มันเยอะมากแต่คนคนอาจจะไม่ไม่ไม่เชื่อว่าผมมี มีแรงบันดาลใจกับคนสองคน
ครับ
ที่จริงอาจจะเป็นสามเลยนะเพราะ
อืม
คนคนที่ผมชอบแรกๆเลยเนี่ยที่ที่ฟังแล้ว ชอบเนี่ยคือด็อกวัตสัน
อืม Doc Watson
คนนี้ก็มีอิทธิพลกับผมเยอะ
ศิลปินตาบอดใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ด็อกวัตสัน
อืม
แล้วก็ภาค electric เนี่ย
ครับ
คนแรกเนี่ยจะเป็นโรเบิร์ตเครย์
Robert Cray
อ๋อไม่ใช่แต่คนแรกจะเป็นทีโบนวอลเกอร์แล้วอ่าแล้วเป็นโรเบิร์ตเครย์
อ๋อครับ ครับ ซึ่งลักษณะก็ได้อิทธิพลมา
ใช่แต่ว่าด็อกวัตสันนี่ก็จะเป็นแบบฉีกออกไปเลยเขาจะเป็น ragtime เป็น
อืม ฉีกออกไปเลย อ๋อ ครับ
bluegrass เลยเป็นนั้นซึ่งมันก็มี
ครับ
ไอ้ไอ้พวกเนี้ยเรื่องราวพวกนี้มันมันจะอยู่ในเพลงผมหมดเลย
ครับ
มันคือมันติดมาตั้งแต่ผมก็อย่างว่านะ
อืม
เราก็เคยเคยฟังเขาเคยแบบลองเล่นแบบเขาอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็มันก็เข้ามาอยู่ในส่วนผสมของตรงเนี้ย
ครับ
ทั้งหมดที่เป็น
อืม
ที่มาเป็นผมตอนนี้
ครับ อืม แล้วทีนี้ผมเห็นแบบเวลาพี่มินเล่นมันมันจะเห็นส่วนใหญ่จะมีแบบงัดอะไรอย่างงี้ด้วยบางบางที
เออ <laughs> ไอ้อะไรอย่างนี้นะ
มันเป็นเป็นเป็นลักเป็นลักษณะแบบเฉพาะไหมครับ
ใช่มันมัน
ทำทำยังไงครับพี่มินเผื่อน้องๆดูอยู่
ผมก็จะเหมือน slap เบสแต่ว่ามันก็แค่เกี่ยวนะอย่างอย่างผมเล่นอ่ะสมมติเป็นเป็นสายดีคอร์ดเปิด
อา อาอา
อะไรเงี้ย ถ้าเป็น E มันก็
ๆครับลักลักษณะที่เล่นเร็วๆแบบเมื่อสักครู่นี้พี่มิ้นสังเกตดูจะเห็นเป็นนิ้วโป้งกับนิ้วชี้
ใช่เพราะผมฝึกมาแบบนี้สมัยก่อนคือไม่สมัยก่อนเนี่ยมันมันแกะเพลงยอกว่าสั้นเนี่ย
ใช่ไหมครับ อา ครับ
แล้วเขาใช้แค่สองนิ้ว
อา
ผมก็เลยติดมา
ครับ
ซึ่งจริงๆเมื่อก่อนใช้ pick นิ้วด้วยซ้ำนะ
อ๋อไอ้ไอ้ thumb pick ใช่ไหมครับอืมๆ
เนี่ย ใช่เป็นใช้สองนิ้วเนี่ย
อืมอา
เราก็ใช้สองนิ้วผมก็หัดแบบนั้น
อา ครับ
พอมาเล่นกับตัวเองเวลาเล่นสไลด์หรือว่าอะไรก็ตามนะผมก็จะใช้แบบเนี้ย
ครับ ครับอืมสองนิ้วเลย
ใช่
อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ว่าจะเป็นคอร์ดแบบเล่นที่เป็นคอร์ดอะไรก็ก็
เอาสมมุติถ้าเป็นคอร์ดเนี่ยอย่างอย่างมีแบบเวลาเล่น picking คอร์ดอาจจะมีบ้างใช้นิ้วกลางเนี่ย
อืม
ใช้
ครับอ๋อคือคือถ้ามันไม่พอก็สามารถเลือกหยิบมาใช้ได้
อะไรเงี้ย ใช่ ใช่
อืม
อาจจะต้องใช้นิ้วกลางช่วยนิดนึง
อ๋อโอเคครับ อันนี้ก็เป็นเป็น trick อีก trick หนึ่งนะครับที่สำหรับคนที่สนใจเอาไปประยุกต์ใช้ได้คือบางทีพวกคนที่เล่นคลาสสิกก็จะเป็นสองนิ้วนี้
อ่าใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับหรือว่านิ้วนี้ก็ตามแต่ลักษณะของบลูส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเขาก็ส่วนใหญ่โป้กับชี้
อืมใช่
เห็นเห็นส่วนใหญ่นะครับอีริกแคลปตันเอ่อโรเบิร์ตเครอะไรเงี้ยใช่ครับอืมแล้วก็มีการงัดอะไรอย่างงี้บ้างใช่ไหมครับอา
อ่า เนี่ยเขาดีเขาก็จะแบบ อ่าเป็นงัด มันเป็น accent ของมันเหมือนแบบความเน้นเหมือนกับเราเราพูดเน้นคำอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ครับ อืม อืมๆมันเหมือนมีพลังขึ้นมา <chuckles>
ใช่มันไม่ได้พูดแบบไปเรื่อยมันคือมัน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 เป็น accent ของการพูดแหละ
ครับ ครับอืมทีนี้มีมีสไลด์อาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
อ๋อครับ
อันนี้สไลด์พี่มินใช้สไลด์เสียบมือไหนครับ
ผมผมใช้ใช้นิ้วก้อยครับ
นิ้วก้อย
ใช้นิ้วก้อยบางคนก็จะมีนิ้วบางคนนิ้วกลางด้วยซ้ำนะ
อา นิ้วกลางโอ้โฮ
อย่างหลายๆคนผมเห็นนะใช้นิ้วกลางเล่น
ครับ แล้วนิ้วที่เหลือมันจะจับคอร์ดยังไงอะ <chuckles>
เขาเออเขาเขาเขาอาจจะสะดวกของเขาในคือเขาอาจจะสไลด์อย่างเดียว
ครับอา
เพราะอาจจะอยู่ใน
อา
part ของของโซโล่ที่เขาถนัดอะไรแบบนั้นแต่ว่าผมผมในในแบบที่ผมเล่นก็คือผมผมต้องอาศัยจับคอร์ดไปด้วย
ครับ อา
แล้วก็อะไรอย่างนี้ไปด้วย
ก็เลยต้องนิ้วก้อยนะครับอาๆ
ใช่ต้องเหมือนกับสมมติอ่ะมีเพลงอ่ะสมมติเนี่ย อะไรเงี้ยที่ผมต้อง
อ่า
ผมมันต้องจับคอร์ดไปด้วยแล้วก็เล่นสไลด์ไปด้วย
ครับ ครับ อันนี้เตรียมมาก่อนไหมครับ
มาเปล่า
แบบใส่สดเลยใช่ไหมอ๋อ
<laughs>
อย่างอย่างคล้ายๆเพลงเพลง Walking Blues
อ่า Walking Blues ครับ
เพลงเพลงเพลง Walking Blues ผมเห็นพี่มินเล่นเล่นแบบไม่ ไม่ได้จูนสาย
ใช่ครับ
ผมผมเห็นจริงๆเหมือนกับจะจูนสายเป็นสายห้าเป็น G สายหกเป็น D
อือฮึอือ
สายหนึ่งเป็นเป็น D อะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะเล่นสะดวกแต่พี่มินไม่ใช้เลย
อืมอืม ไม่ก็ผมใช้เป็นเป็นเป็น
อ่า
tuning standard
ครับอ๋อขออนุญาตลองดูนะครับสักสักนิด
ได้ได้ อะไรประมาณนี้
อ่า
เพราะ G เล่นเวลาเล่น G มัน มันสายมันก็เปิดเยอะอยู่แล้วไงผมก็เออมันใช่แล้วเพียงแต่ว่าเราก็เลือกสายนะแต่ก็ดีดต้องดีดให้แม่นแค่นั้นเองต้องดีดให้แม่น
อืมมันมีสายคู่ที่เล่นได้อยู่แล้ว อ่า ครับ เรียนให้แม่น แล้วก็เหมือนจะหาวิธีมาชดเชยอะไรที่มันว่างๆเอานะครับ
ใช่ใช่ ใช่
แหมวันนี้ก็เป็นเป็นทริคหลายๆทริคนะครับไม่ว่าจะเป็นการลักษณะของการใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการเล่นเพลง แล้วก็เรื่องของการฝึกสไลด์ด้วย
อือฮึ
แล้วก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆของพี่ Mint Yamin
ครับ
มาพอสมควรนะครับวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่มินมากนะครับที่ให้เกียรติมาในรายการสอนทุกสุขนะครับ
ขอบคุณ Fern ด้วยนะผมอุตส่าห์ขับรถมาถึงอุดร
ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าผมวางยาไว้
อ่าครับ
ให้มา
<laughs> โอเคครับ ยังไงขอบคุณพี่มินมากนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันด้วยเพลง
ขอบคุณครับ
Sweet Home ใช่ ไหมครับโอเคครับ
Sweet Home Chicago
ครับ
Come on baby don't you wanna go Come on baby don't you wanna go back to the same old place the sweet home Chicago. ความรู้สึกลึกๆที่มันยากเกินอธิบาย ความรู้สึกลึกๆที่บอกเป็นคำพูดไม่ได้ ฉันจึงร้องออกมา เป็นเพลง ให้บลูส์ของฉันเองพูดแทนหัวใจ บลูส์บอกว่าฉันนั้นเจ็บปวด บลูส์บอกว่าฉันยังหายใจ ยังร้องไห้ ยังอยู่ได้และคิดถึงใคร บลูส์บอกว่าฉันมีความสุข บลูส์บอกว่าฉันยังหัวเราะ หัวเราะเยาะให้ชีวิตที่บัดซบโดยเฉพาะ บลูส์พูดแทนทุกอย่าง บลูส์บอกว่าฉันนั้น รักเธอ <laughs> เอาสั้นๆสั้นๆนะ
อ่า สั้นๆนะครับ <chuckles>